สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับการจัดอันดับตัวละครในเรื่องวันพีซกันอีกเช่นเคย และหลังจากคลิปที่แล้วที่ปล่อยออกไปนะ ก็ได้มีเพื่อนๆหลายคนนะอยากจะดูนะฮะสิบอันดับของคนที่เก่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจผมก็เลยเออผมก็เลยได้ไปรวบรวมหาข้อมูลมานะ แล้วก็มาจัดอันดับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าสิบอันดับนี้เป็นอันดับที่ผมนั้นจัดขึ้นเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับโพลหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นผิดพลาดประการใดนะ ก็ต้องขออภัยกันไว้ก่อนเลย เอาละนั้นมาดูอันดับของผู้ที่เก่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจในอันดับที่สิบกันก่อนเลยดีกว่าฮะ อันดับที่สิบครับ เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มของ Don Quixote Family นะฮะ ซึ่งเขาได้แทรกซึมไปอยู่ในกองทัพเรือ โดยเขานั้นมีตำแหน่งเป็นยศพลโทของกองทัพเรือนะฮะ และจะเป็นหัวหน้าของกลุ่ม จี ไฟว์ อีกด้วย ซึ่งกลุ่ม จี ไฟว์ เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกองกำลังของทหารเรือนะฮะ ใน New World นั่นเอง ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ฮะ นอกจากเวอร์โก้ของเรานะฮะ โดยเวอร์โก้นั้นจะไม่มีพลังของผลปีศาจใดๆนะ เขาจะมีอาวุธเพียงแค่ไม้ไผ่และพลังฮาคิกองเขาเท่านั้น ซึ่งพลังฮาคิกองเขาเนี่ยเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากนะ เพียงแค่เขามีแค่ไม้ไผ่ธรรมดาหนึ่งอันก็สามารถเคลือบฮาคิกอและกลายเป็นอาวุธได้ โดยเวอร์โก้นั้นนะสามารถรับมือกับซันจิ สโมเกอร์ แล้วก็รอก่อนจะ time skip ได้สบายเลยนะ ซึ่งก่อน time skip นั้นเราเคยสู้กับเวอร์โก้นะ แต่ว่าเขาไม่สามารถฟันเวอร์โก้ให้ขาดได้แม้จะสร้างรูมาก็ตาม และเวอร์โก้ยังมีดัชนีพิฆาตนะฮะและเดินชมจันทร์ ซึ่งเป็นวิชาในหกรูปแบบของพวกทหารเรือนะที่มีความสามารถสูงๆ ซึ่งเป็นวิชาเดียวกับวิชาที่พวก ซี พี ไนน์ ใช้กันนะ ผมเลยยกให้เวอร์โก้นะเป็นอันดับที่สิบของเรานั่นเอง ต่อมาอันดับที่เก้าครับ เขาเป็นคนที่อยู่ในคุก Impel Down แต่เขาไม่ได้เป็นนักโทษนะฮะ เขาเป็นอดีตผู้คุมนะของคุก Impel Down ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นะ เป็นชิริวแห่งสายฝนนั่นเอง ซึ่งชิริวนะครับ ได้กระทำผิดอย่างร้ายแรงโดยการฆ่าพวกนักโทษนะฮะ จึงได้ถูกนำไปขังไว้ในคุก และชิริวนะก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะที่หนวดดำ ได้พามาไว้ในกลุ่มโจรสลัดของตนเอง เพราะเห็นในความสามารถของชิริวนะฮะ และชิริวยังรู้วิธีที่จะป้องกันหรือรักษาพิษของมาเจลแลนได้อีกนะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังไม่เปิดเผยออกมา และยังสามารถต่อสู้กับมาเจลแลนได้อีกด้วย ซึ่งเพียงเท่านี้นะก็สามารถรู้ได้แล้วว่าความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดา ซึ่งวิชาดาบและดาบของเขานะจะต้องทำให้เขากลายเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งที่โลกต้องจับตาอย่างแน่นอน เขาจึงได้มาเป็นอันดับที่เก้านะของผู้ที่แข็งแกร่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจนั่นเอง ต่อไปครับ อันดับที่แปด ชายผู้โดนอาจารย์โอดากลั่นแกล้งมาตลอดชีวิตนะฮะ ตั้งแต่ตอนแรกๆยันตอนปัจจุบัน แต่จะเป็นกุ๊กนะที่มีฝีมือ แถมความสามารถในการต่อสู้นั้นก็ไม่แพ้กัน แน่นอนนะเขาคือขาดำซันจิหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง ซึ่งซันจินะฮะความสามารถเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขามีความสามารถเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มเลยนะในด้านการต่อสู้ ซึ่งเรื่องนี้คงไม่ต้องพูดถึงกันนะ และแน่นอนฮะซันจินั้นไม่ได้กินผลไม้ปีศาจนะฮะ แต่เท้าของเขาก็สามารถติดไฟได้ตลอดเวลาเหมือนกับกินผลปีศาจสายไฟไปนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่คิดว่าน่าเป็นวิชานะฮะที่ทำให้เขาสามารถไฟลุกที่ขาได้ตลอดเวลา และรู้สึกว่าไฟที่ลุกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความโกรธของเขานะฮะ โดยถ้าเขาคิดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับเขาที่เกาะกระเทยนะ จะทำให้เขาไฟลุกท่วมตัว และยิ่งไฟลุกมากเท่าไหร่นะพลังโจมตีของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นผมเลยยกให้ซันจินะเป็นอันดับที่แปดของเราในวันนี้ซึ่งซันจิก็จะไม่พูดมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครหลักซึ่งทุกคน ซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วไปที่ตัวที่เจ็ดนะคู่จิ้นนะที่หลายๆคนออกมาจิ้นกันกับซันจินะซึ่งหลายคนก็อาจจะอ๋อแล้วเป็นคู่กัดคู่ฟัดคู่เหวี่ยงนะเจอกันทีไรก็ต้อง ตีกันตลอดนะนั่นก็คือโรโรโนอาโซโลนั่นเองโซโลนั้นแน่นอนนะไม่ได้กินผลไม้ปีศาจนะเป็นนักดาบของกลุ่มและมีความฝันจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะซึ่งหลังจากทำสคริปต์สองปีนะเขามีฝีมือที่เก่งขึ้นมากสามารถฟันพิก้านะที่ตัวใหญ่ขนาดภูเขานะให้ขาดสองท่อนได้และยังมีฮาคิที่แข็งแกร่งอีกด้วยซึ่งคิดว่าสำหรับโซโลนี้นะคงจะไม่มีใคร ไม่เห็นด้วยนะว่าเขาควรจะเป็นอันดับที่เจ็ดนะของคนที่แข็งแกร่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจเพราะโซโลนี้เทพมากจริงๆนะหลังจากสองปีที่ไปฝึกวิชากับตาเหี่ยว ต่อไปครับอันดับที่หกเขาเป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะฮะเขามีอาวุธเป็นดาบคู่หลายคนก็คงจะอ๋อแล้วนะนั่นคือ หัวหน้าหน่วยที่ห้าครับวิต้านั่นเอง วิต้านะใช้เพลงดาบดอกไม้ไหวซึ่งหลายคนก็อาจจะได้เห็นกันในสงครามมารีนฟอร์ดนะตอนที่เขาไปสู้กับตาเหี่ยว ก็สามารถรับมือตาเหี่ยวได้ดีนะฮะและแถมยังมีดีกรีเป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะฮะแถมการที่เขารับมือตาเหี่ยวได้อย่างดีนะก็เป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งนะครับฝีมือของเขาไม่ธรรมดา ก็เลยยกให้วิต้านะเป็นอันดับที่หกของเราในวันนี้ เอาละครับมาถึงอันดับที่ห้านะก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วสำหรับคนนี้นะจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดคนหนึ่งนะที่เก่งมากๆและไม่ได้กินผลไม้ปีศาจเพราะเขาสามารถว่ายน้ำได้เร็วกว่ามนุษย์ธรรมดานะและแถมยังมีดีกรีเป็นว่าที่ลูกเรือคนต่อไปของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอีกต่างหากนั่นก็คือชายชาตรีแห่งท้องทะเลนะจินเบนั่นเอง ซึ่งจินเบนะเป็นมนุษย์เงือกสายพันธุ์ฉลามวาฬ มีความสามารถในการใช้คาราเต้มนุษย์เงือกนะฮะซึ่งมีพลังทำลายที่สูงมาก ซึ่งความสามารถที่สูงของเขานี้ก็ทำให้เขาถูกเชิญนะฮะให้ไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดและปัจจุบันนี้ยังได้ไปอยู่ในกลุ่มโจรสลัดของบิ๊กมัมอีกซึ่งเป็นมนุษย์เงือกที่มีความสามารถนะที่ใครๆก็ต้องการ แถมเขายังเคยสู้กับเอ็ดบัตอัคคีนะได้อย่างสูสีอีกด้วยทำให้จินเบนะตายมาอยู่ในอันดับที่ห้าของเรานั่นเอง คนต่อไปครับอันดับที่สี่ คิดว่าหลายคนก็คงจะคาดการณ์กันมาแล้วนะฮะว่าตัวละครนี้ต้องโผล่มาอย่างแน่นอนนั่นก็คือชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้นะนั่นก็คือจุลคิวมีฮอคหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะเขาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะที่ชอบเดินทางคนเดียวไปไหนคนเดียวนะไม่ชอบสุงสิงกับใครจะมีที่เห็นว่าเขาสุงสิงกับใครก็จะมีเพียง แชงคูดนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิและเมื่อก่อนยังเคยดวลดาบกันบ่อยๆนอกจากนั้นก็จะไม่เห็นเขาสุงสิงกับใครนะจุลคิวนี้มีความสามารถในการปล่อยคลื่นดาบออกไปและมีความรุนแรงสูงแล้วก็แทบจะไม่เห็นว่าเขาจะใช้วิชาดาบหรือว่าเอาจริงในตอนไหนเลยสักครั้งนะแต่ตำแหน่งของนักดาบอันดับหนึ่งของโลกก็สามารถการันตีได้แล้วนะว่าว่าเขามีฝีมือขนาดไหน แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะเขาถึงไม่เคยใช้ วิชาดาบหรือว่าเอาจริงสักทีอาจจะคิดว่ายังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่สมควรกับการใช้วิชาดาบก็เป็นได้นะผมเลยยกให้จุลคิวมีฮอคนะอยู่ในอันดับที่สี่ของคนที่เก่งกาจโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจนั่นเอง ทีนี้ก็เหลือแค่สามอันดับนะสามอันดับสุดท้ายจะเป็นใครเรามาดูกันเลยฮะ อันดับที่สามฮะเขาเป็นชายนะที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกๆของวันพีซนะฮะเล่มแรกๆเลย และยังเป็นคนสำคัญของลูฟี่นะที่ฝากหมวกฟางเอาไว้ให้กับลูฟี่อีกนั่นก็คือหนึ่งในสี่จักรพรรดินะฮะผมแดงแชงคูดแชงคูดได้เสียแขนไปตอนที่ไปช่วยลูฟี่จากเจ้าทะเลนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงยอมเสียแขนนะทั้งที่เขามีฮาคิ ฝีมือก็แข็งแกร่งนะเขาเคยพูดแต่เพียงว่าเขาเอาแขนนั้นไปเดิมพันซึ่งสิ่งที่เขาเดิมพันไว้ก็คือลูฟี่นั่นเองแต่ถึงเขาจะเหลือแขนเพียงข้างเดียวนะก็เขาสามารถขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิของ New World ได้นะและตอนที่เขาขึ้นไปที่เรือของหนวดขาวนะ เขายังสามารถรับเงาของหนวดขาวได้ด้วยดาบที่ถือด้วยมือเพียงข้างเดียวแถมยังมีฮาคิราชันนะเพียงเดินขึ้นไปบนเรือของหนวดขาวลูกน้องของหนวดขาวหลายคนนะก็สลบไปเลยแถมยังมีข่าวนะว่าเขาเคยปะทะกับไคโดมาแล้วแต่ก็ไม่เห็นมีบาดแผลอะไรกลับมานะและหลังจากปะทะกับไคโดนะเขายังมายุติสงครามที่มารีนฟอร์ดอีกแค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าชายคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมเลยยกให้เขาอยู่ในอันดับที่สามนั่นเอง ต่อไปครับเหลือแค่สองอันดับเท่านั้นอันดับที่สองของเรานะ เป็นคนที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกับโรเจอร์นะแต่ว่าเป็นศัตรูกันเป็นคนที่ไล่ล่าโรเจอร์มาตลอดนะและเป็นผู้ที่ใช้หมัดแห่งความรักนั่นเองนั่นก็คือพลเรือโทกราฟนั่นเอง ซึ่งกราฟนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ จับกุมราชสีห์ทองคำชิกิแล้วก็ติดตามจนจับกุมราชาโจรสลัดนะโกดีโรเจอร์ไว้ได้ถึงจะเป็นการมอบตัวเองก็เถอะและมือของเขานะสามารถขว้างลูกปืนใหญ่นะฮะไปแทนการยิงจากกระบอกปืนได้เหมือนปาลูกเบสบอลเลยฮะ ซึ่งแม้กราฟกับโรเจอร์นะจะเป็นศัตรูกันในทางทฤษฎีนะแต่ในทางปฏิบัติระหว่างกราฟกับโรเจอร์นะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเหมือนเพื่อนและโรเจอร์ก็ได้ฝากฝังลูกนะฮะ ไว้กับกราฟนั่นก็คือโปรโตกัสดีเอสนั่นเองซึ่งกราฟก็รับฝากเอาไว้และกราฟนั้นยังเป็นพ่อของผู้ที่เป็นผู้นำของคณะปฏิวัติมังกี้ดีดากอนซึ่งตระกูลนี้นะก็จะเป็น ตระกูลที่มีแต่คนที่ยิ่งใหญ่นะฮะซึ่งปู่เป็นทหารเรือพ่อเป็นคณะปฏิวัตินะลูกก็เป็น rookie รุ่นใหม่ที่มีค่าหัวสูงแต่ส่วนใหญ่ฉากที่กราฟออกนะเป็นฉากที่ตลกโปกฮามากกว่านะไม่ค่อยได้โชว์พลังเท่าไหร่เหมือนทหารใกล้ปลดเกษียณนะก็เลยไม่ได้มีฉากโชว์ของเขาเท่าไหร่นะแต่เรื่องฝีมือของเขานะเป็นของจริง ผมเลยยกให้กราฟนะเป็นอันดับที่สองของผู้ที่เก่งนะโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจ ต่อมาครับมันอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเรากันแล้วซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้นะหลายคนก็พอจะเดาได้ว่าคนนี้แหละ <laughs> นั่นก็คือรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะซิลเวอร์เรลี่นั่นเองหรือฉายาว่าราชานรกนะฮะ ซึ่งเรลี่นี่มีความสามารถที่แสดงให้เราเห็นแล้วนะว่าเขาสามารถรับมือกับพลเรือเอกได้แบบสบายนะแต่เหมือนความแก่นะจะทำให้เขาฝีมือถดถอยลง นิดนึง แต่เขายังเก่งอยู่ดีฮะ เขามีฮาคิทั้งสามรูปแบบเลยนะ และฮาคิราชันของเขาก็ไม่ใช่ย่อยๆ และยังเป็นอาจารย์ของลูฟี่ด้วยนะในการสอนใช้ฮาคิราชัน ลิลี่นั้นเป็นรองกัปตันของโรเจอร์นะ และยังร่วมเดินทางไปพร้อมกับโรเจอร์จนถึงลาฟเทล ร่วมฝ่าฟันอะไรกันมามากมายนะฮะ แน่นอนครับเรื่องฝีมือของเขาไม่ต้องพูดถึงนะว่าจะเก่งขนาดไหน แต่ทว่าในตอนปัจจุบันนี้นะเขาเป็นเหมือนผู้ที่ปลดเกษียณแล้วฮะ ไม่ได้เป็นโจรสลัดอีกต่อไปแล้ว เป็นผู้ที่จะคอยเฝ้าดูยุคสมัยใหม่มากกว่า ก็เลยไม่ค่อยมีบทให้โชว์เท่าไหร่นะ มีจะมาให้โชว์ก็ตอนที่สู้กับคิซารุฮะ จะเป็นการโชว์ให้ดูว่า เออ ไอ้รองกัปตันของ ราชาโจรสลัดเนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะ มันสู้กับ ถึงจะแก่แล้วมันก็ยังสู้กับพลเรือเอกได้ ผมก็เลยยกให้ตัวละครนี้นะ อยู่ในอันดับที่หนึ่งของผู้ที่เก่งนะ โดยไม่ต้องพึ่งพลังผลปีศาจนั่นเอง ซึ่งดูจากอาวุธของเขานะก็เป็นดาบ ดาบโจรสลัดปกตินะ ดาบหาได้ทั่วไป ดาบ ดาบลูกกระจอกนะฮะ แต่ว่าโอ้โห เขาฟันแต่ละทีนี่เป็นคลื่นพลังไป โอ้โห สุดยอดนะฮะ ตัวนี้ผมเลยยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะสำหรับ สิบ อันดับของคนที่เก่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่า หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ เพราะนี่เป็น สิบ อันดับที่ผม จัดขึ้นมาเองนะฮะ อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน หรือใครที่มีอันดับที่คิดว่ามันดีกว่านี้หรือว่าถูกต้องกว่านี้นะ หรือว่ามีใครที่ผมตกหล่นไปก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ใครที่ชื่นชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ